เกื้อหนุนและก็รุ่งเรือง ต่อไปไม้ที่สามเลขที่สามไม้ชัยพฤกษ์อยู่ทางทิศตะวันออก หมายถึงการมีโชคมีชัย มีชัยชนะในทุกๆเรื่อง ทั้งฝ่ายโลกิยะทั้งฝ่ายโลกุตระ ต่อไปไม้ที่สี่ เป็นไม้ทองหลางมีม้ามีโค้ด number อยู่เลขที่สี่ศูนย์กลาง หมายถึงการมีเงินมีทองสนับสนุนให้รุ่งเรือง ได้เป็นคนมั่งมีสีสุข ต่อไปไม้ที่ห้าเรียกว่าไผ่สีสุขอยู่ทางทิศพายัพ มีหมายเลข number ที่ห้าหมายถึงส่งผลให้มีความสุขทั้งโลกิยะหน้าที่การงานมีสุขทั้งโลกุตระ ไม้ที่หก มี number อยู่ทางทิศอีสานเลขที่หกเรียกว่าไม้ทรงบาดาล
นี้เลย ระวังกล้องที่
หมายถึงความมั่นคงหรือทำให้ เรานั้นเจริญรุ่งเรืองไม่มีถอยหลังมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งหน้าที่การงานทางโลก ศึกษาเล่าเรียนก็เจริญรุ่งเรืองในทางธรรมทำให้มีศีลสมาธิปัญญาดี ต่อไปหมายเลขที่เจ็ด ไม้สัก มีโค้ดมี number อยู่ทิศทักษิณ หมายถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความมีเกียรติมียศ ต่อไปหมายเลขที่เจ็ดเรียกว่าไม้พยุงอยู่ ใน code number ทิศหรดีเลขที่แปดหมายถึง การพยุงอาสวะขยาวหัง นิพพานังปรมังสุขังสุขกายสุขใจปลอดภัยในสังสารวัฏ
ขอช้าๆค่ะหลวงปู่วางช้าๆจับช้าๆค่ะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จสมปรารถนาทั้ง
ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ และท่านประธาน ได้วางศิลาฤกษ์โดยพระเดชคุณศาสนา ในภายภาคหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานที่มาร่วมในวันนี้ ได้มีความเจริญรุ่งเรือง ของพระพุทธศาสนา
เตปฏิปตาอมตังวิไกหัง ราตามุตานิโพธิพุทธัมมานาเยนัมปิสังเทระตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ทินังปุราณังนวนาติสัมภวังเวรตกิตายติเตภวัสมิงเอ ทินามิจาวิรุณิจันดา เนมันติทิรายทายังปฏิโก เอดังสัมมานังอเวรังอสัพพตังเอตันทารังนิสินโนวาสยานโน วายาวตัสสมิกตมิโต เอตังสติงอธิตยาพระมเมตังวิหารังอิธรรมโห เยติจาอนุปคัมมาสิรวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวินัยเกตังนาหิจตุกัมปัสยังปุณณเรติ ติ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติสิโก โอปะนะยิโกปัจจตัง โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังโฆ ยานิทังจตาริปุริส เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังสาติ
โกสังโฆ
สติสังฆโต ธัมมานังวิจโยตถา เวริโพชังคาสัพเพเตสัมปตาภาวิตาภุริกตา สัมวัตันติอภิญญายา สัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัมปนา เอกัสสมิ เก ราเนทุกิเตติตวาโพชังเกสเตสเย เตจะตังอภินันติตวาโลกามุติเตนะสัญญวัชเชนะโสทิเตเอกัสสะธัมมราชาปิเกรัญเยนะเตเตวกันเยวะอานาเปตวานัสสะรัง สัสสะจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัมปนา ปาหินาเตจามาตาทินันนัมปิมเหสินัง ปตานุปฏิธรรมตัง เอ เตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทัง
โสอัครโตสุขิโตวิรุโลพุทธศาสเน อาโลโกสุขิตาโลกาสุขิตาโหหิสาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสเน อาโลกาสุขิตาโห ทาสหสัมเพหิยมปตาจนิปยาโสสัมปติสิทธิยา ทานัง ภาว Santu devatā anantatejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbadevatā sabbabuddhaṃ rakkhantu sabbadevatā sena sadā sotthī sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī. เอาสาธุดังๆ สามครั้ง
สาธุ สาธุ สาธุ
แล้วก็นอน เรื่องกันเดียวก็จบพอบอกพอแล้วนี่นะใจจริง ใจจริงดีแล้วเราไม่ได้มาเฮ้ยก็ดีจริงนะเมื่อกี้อยู่แล้วนะเที่ยวเลย